นักเรียนกองยาวนะคะมาบริเวณด้านหน้าอาคารหนึ่งได้เลยนะ
ไหน อ๋อไม่ใช่ มันเป็นชื่อต้นไม้เขาเรียกนาค
โอ้ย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 
ลืมไปขอโทษ ลืมตัว
ทั้ง100,000ครูดีนะครับครู จัดการศึกษาเพื่อการมีงาน
กินอิ่มรู้สึกหน้าท้องยุบยุบกักกัก
อบต.เนินหอมนะครับท่านธีรเดชสมบัติมี ท่านศึกษานิเทศวิทยาลัยราชสุดามหิดลนะครับหลายคนอยู่ที่นครราชสีมานะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏอยู่ที่นักเรียนที่มีความบกพร่อง สองประเภทความพิการด้วยกัน นะครับประเภทที่หนึ่งเป็นตัวจริง2คนแล้วก็เป็นตัวสำรอง2คน นะครับฟุตซอล
คนรุ่นต่อไปมีโลกทัศน์ที่แคบขาดความรู้ความเข้าใจในเรื่องนอกจากจะเป็นการเพิ่มพูนความรู้แล้วหนังสือหลายเล่มยังตระหนักในน้ำใจและความปรารถนาดีของทุกๆท่านและจะจดจำไว้
นี้ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านก็ได้มาเยี่ยมลูกๆนะคะตลอดไปเพราะพี่ๆมาให้สิ่งที่เขาไม่มีอย่างเช่น ห้องสมุดถ้าพี่แบบที่ดี เพียงการที่พี่ๆได้มาเติมเต็ม ให้อีกคุณพ่อคุณแม่คนหนึ่งนะลูก ก็คงกล่าวในความรู้สึกต้องขอขอบพระคุณพี่ๆอีกครั้ง
คุณจิ๊บ
นักแสดงชุดกลองยาวด้วยนะคะ ชุดกลองยาว
เดี๋ยวช้าก่อนนะ แจกทุกคนไปเลยแม่
ปิงต้องเรียกเขาก็ไม่ได้ยิน
เขาจะไม่ได้ยิน
ขอบคุณครับ ยกกลับ เฉพาะนี่ เอาพี่มอง
1 2 3
เย้
ยอดอ่ะ เด็กก็จะแบบ สุดยอดเลยอ่ะ
เปลี่ยนไปเลยใช่ไหมคะ